สวัสดีครับผม นะเดี๋ยวคลิปนี้ก็ อยู่กับอาจารย์ใบครับพี่น้อง มาไถนาเจ้าของครับมื้อนี้ไถนาอาจารย์ใบเองครับมื้อนี้ อู้แต่ว่าหญ้าหลายชิบหายเลยครับนาอาจารย์ใบเฮามื้อนี้ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งครับเพราะว่า หลังจากเพิ่นได้เปลี่ยน บูทหรือว่าลูกยางพวงมาลัย power เราเปลี่ยนเมื่อวานนี้ครับนี่ว่า เราไถนาดีบ่ครับนี่เพราะว่า พวงมาลัยมันหลวมครับพอดีอาจารย์ใบเพิ่นก็เลย ซ่อมให้ครับเมื่อวานนี้เปลี่ยนเรียบร้อยครับ อาจารย์ใบบอกว่าปล่อยมือเลยครับพี่น้อง โอ้โหพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยครับ ไถผานพ่วนครับเป็นผานหกครับพี่น้อง ป่าหญ้าหลายๆหนาๆนี่ก็บ่มีย่านครับฟอร์ดเฮา ทางพญานาคเพิ่นบอกว่า ไถนาเจ้าของนั่นปรับเอาเต็มที่เลยว่าซั่น บ่ต้องย่านครับ ปรับเต็มที่เลย สงสัยคือสิได้นอนขับเลยมื้อนี้ พวงมาลัยนี่แน่นปึกเลยครับพี่น้องเอ้ย บ่ได้คุ้มยากครับเพราะว่า วังหันนี่พวงมาลัยเพิ่นหลวมครับ หลวมแฮงครับพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดใหม่เลยครับ จับส่งให้ใหม่เลยอาจารย์ใบเฮา เรียบร้อยครับพี่น้อง กบข้องกลางไว้เลย หูดหลายว่ะ เรียบร้อย นี่ล่ะครับเป็นวิธี เป็นสูตรของเราครับสไตล์เพิ่นครับพี่น้อง บัดนี้ก็สิเป็นเก็บหัวมุมครับนี่ เก็บหัวมุมก็อยู่ประมาณสัก4ข้องไป4ข้องครับ ถือว่านี่เพิ่นได้ เปลี่ยน ทั้งบูททั้ง ซีลครับ ของพวงมาลัย เพิ่นได้เฮ็ดให้เรียบร้อยครับว่านี่โอ้ย ครับม่วนครับดีครับ ไถนานี่สุดยอดเลยครับพี่น้องเอ้ย สะใจพออยากนอนครับพุ่นละ อาจารย์ใบบอกว่า สงสัยสิได้นอนครับแล้วเฮามื้อนี้ว่าซั่น สุดปัดเลยครับพี่น้อง พื้นที่ตรงนี้นี่สิเป็นนาคุณพ่อเพิ่นครับนี่ คุณพ่อของอาจารย์ใบเฮานี่แหละ พู้นเพิ่นได้เก็บบักหอยอยู่ครับพี่น้อง คุณพ่อเพิ่นเก็บบักหอยเชอรี่ครับพี่น้อง โอ้ นาก็ตั้งแต่สมัยแต่ก่อนก็เป็นนา มีแต่ดงแต่ป่าครับแถวนี้ คันเพิ่นผู้ใบ้ครับนี่ต้องเสียงมาก่อนโลดครับพี่น้องเอ้ย เสียงต้องมาก่อนเลย ไถแล้วก็สิไปป้านคันต่อเด้ครับพี่น้องนี่ สิให้อาจารย์ใบเพิ่นเฮ็ดคันนาไว้เรียบร้อยเลยครับ หลังจากเปลี่ยนบูชพวงมาลัยใหม่ สุดยอดเลยครับพี่น้องเอ้ย ไถอย่างม่วนเลย โอ้ เข้าดีแฮงว่ะครับพี่น้องเอ้ย เพิ่นละฮู้ปั๊บว่ะ ระวัง ระวัง นี่แหละครับ พื้นที่หม่องนี้ก็ประมาณ 2 ไร่ครับพี่น้อง โอ้ย คุณพ่อเพิ่นน่ะหาเก็บบักหอยเชอรี่ครับ ดินก็ยังซุ่มๆ อยู่ครับพี่น้องเอ้ย ไถไว้ช่วงนี้ก็พอดีครับ หญ้าก็ตาย บ่ต้องมา บางคนเพิ่นก็จูดก็เผา โอ้ย บ่ต้องเผายากครับพี่น้อง ไถไว้เลยครับนี่ หลังจากเพิ่นเปลี่ยนบูชพวงมาลัยวานนี้แล้ว เอ้ย เพิ่นพอใจหลายครับพี่น้องเอ้ย ไถนาหัวถืกใจเลยครับ มันไถม่วนแต่ละมันบ่ได้บังคับยากครับพี่น้องเอ้ย มันบ่ต้องไปบังคับ คือบังหั้น โอ้ย บังคับอันนี้ยากโพด บาดนี้บ่ได้ยากเลยนะครับนี่ เอ้ย ถ้าปกติแล้ว อู้ หญ้าหลายครับแถวนี้ หน้าทุ่งแถวนี้ หญ้าหลายแฮงครับพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ใช่ปัญหาดอกครับ สำหรับผานหกเฮามัน ผานควรครับพี่น้อง ไถไว้ให้หญ้าตาย ไถหดไว้เลยครับพี่น้อง บ่ต้องไปกังวลครับ บอกอาจารย์ไบ้เลยว่าไถนาเจ้าของนั่น เอาคักๆ ไปเลย เสียงนี่อย่างโหดเลยนะครับพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยครับพี่น้อง เดี๋ยวไถแล้วนี่ เดี๋ยวสิได้ป้านคันต่อครับ อยู่ด้านหลังผมนี่ ป้านคันประมาณจักได้อยู่ดอก ประมาณ โอ้ 80 เมตรพู้นละครับนี่ ป้านคันขึ้นใหม่เบิดเลยครับพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่เฮ็ดจั่งซั้นก็บ่ได้ข้าวได้น้ำครับพี่น้องเอ้ย